พรพระโตถ้าขึ้นเสร็จแล้วก็เบนหัวเรือเกาะทุ่นกับเขาเลย
เออ
เกาะเลยครับเกาะเลย
เขาจับเวลาท่านอยู่
ผมดูแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะถึงตีสี่
ก็ไม่ยากครับจับเวลาเกินห้านาทีก็ปล่อยเลยครับ
กรรมการจุดปล่อยนะครับถ้าครูต่อสู้เข่าทุ่นแล้วเกินหาที่ปล่อยออกมาเลยนะครับ
อ๋อ
ออกมาแล้วครับ
มาอีกแล้ว
หลังจากตีสี่ครับหรือว่าสี่ปีต่อมาครับการันตีของมาเที่ยวนี้ในส่วนของร้านนิรันยนต์นะครับนิรันยนต์ในส่วนของร้านอะไรรถยนต์ครบทุกวงจรทุกยี่ห้อทุกรุ่นอำเภอตระการพืชผลมาดูกันสิว่าคนบ้าเรืออำเภอตระการพืชผลอีง่างลอยฟ้าจากจังหวัดยโสธรได้ไปก่อนหนึ่งเที่ยวแล้วไว้เฮ้ยเที่ยวนี้เที่ยวที่สำคัญมาเอาแล้วไว้ไอ้ไม่มีใครยอมความถึงอีกามาว่ากันไปรับแต่กระเซ็นเห็นกุ้งหอยปูปลาผายบนผายเบียงผายเสียงผายสีถอนพระโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะรองน้ำสีในเมืองเอาเลยไว้เฮ้ยให้แต่ว่าคอปัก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 จะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ครับพรพระโตจากนาตาลถิ่นฐานบ้านเกิดริมฝั่งแม่น้ำโขงตีเจอแรงขึ้นมาเจอกับอีหลังลอยฟ้ารับไปแล้วหนึ่งที่คู่ขี้ที่มาหัวเริ่มจะเพียงหัวท้ายเริ่มจะเพียงตายตายเป็นตายน้ำแตกกระเซ็นเห็นคู่หอยปุ๊บมาหนีนี่นี่หนีเป็นนี่ก็ต้องหนีหนีหันไปนั้นหนีได้หรือไม่หนีไม่ออกบอกใครก็ไม่รู้คู่ขี้จี้ออกมาใส่เกียร์สี่วิ่งมาเลยกอดคอหอมแก้มแล้วเว้ย
เอาละเว้ยกอดคอหอมแก้มน้ำแตกกระเซ็นเห็นกุ้งหอยปูปลาลุจานมาดาขยายสู่ระดับน้ำเต็มบนแข็งตึงดึงจะไปใส่จะมาเต็มไรแข็งตึงดึงไปใส่จะมาเต็มที่มาเอาเลยไม่ไผ่บนไผ่เบียดไผ่เสียดไผ่สีอีกอังจะเข้าอีกอัง
จะเข้า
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 อีกอัง
จะเข้า เรือ เข้าเส้น
ชัย มันต้องอย่างนี้สิ ถ้าพายมาก่อนด้านนี้มันเป็นมาหลับมาก่อย
เออ
คนผักกับพวกมันเลยบอก
โอ้ย
อ้าว
เรือมาหลับมาก่อยคนภาคจะตาย
ปรากฏว่ากรรมการเส้นไส้ยังไม่ยกธงได้นี่แสดงว่าต้องเบิ่งกล้องได้นี่
ผมก็บอกแล้ว
อ้าว
เที่ยวนี้นิรันดร์ยศเขาประกันความมัน
เดี๋ยวนี้ได้เบิ่งกล้องครับล่อล่อสักครู่ครับล่อสักครู่
สไลด์เสียงเพลงลงหน่อยนิดนึง
จะได้เพลง
ครับเที่ยวนี้ เราจับด้วยกล้องวิดีโอในการตัดสิน
เออ
ถ้าวิดีโอตัดสินไม่ได้ก็ใช้กล้องจุลทรรศน์
เออ
จุลทรรศน์ไม่ได้
ก็เดา
เดาเอา
ส่วนท่านผู้ชมที่มาดูการแข่งเรือ
ครับ
ท่านนายอำเภอและว่าพ่อเมืองท่านนายกไม่ชอบการพนัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าได้ก็เอา
ผมก็ไม่เล่นนะ
ทีมงานภาคเรือก็ไม่เล่นการพนันนะครับ
ไม่เล่น
ถ้ามันออกไม่ได้นั่นไม่ไหวก็ให้ดีดหู
เออดีดหูเอา
ฮะ
ผลปรากฏว่าพรพระโต